แอฟ ทักษอรชื่นชมอาตุ่ยสวยขึ้นผิดหูผิดตาอยู่ในวัย 48 ปีกันแล้วแหละค่ะ อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขเท่านั้นแหละค่ะสำหรับนักแสดงชื่อดัง และพิธีกรชื่อดังอย่างอาตุ่ยพุทธชาติ เพราะว่าล่าสุดในวัย 48 ปี ความสวยเนี่ยมีแต่เพิ่มขึ้นละค่ะ ดูดีมีออร่าจนหลายคนเข้ามาทักกันรัวๆ ล่าสุดทางด้านของอาตุ่ยเองโพสต์ผ่านทางอินสตาแกรมส่วนตัวค่ะทำเอาคุณแม่คนสวยอย่างแอฟ ทักษอรยังต้องเข้ามาคอมเมนต์ว่าเด็กมากๆเลยค่ะจะเด็กขนาดไหนลองมาชมภาพไปพร้อมๆกันค่ะ